รายการรวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ เรื่อง สรุปผลการประชุมองค์การความร่วมมืออิสลามครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการประชุมกลุ่มองค์การความร่วมมืออิสลามระดับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ที่เมืองเจดดา กรุงริยาด ประเทศซาอุดิอาระเบีย สรุปผลการประชุมเนื้อหาร่างมติ ที่เกี่ยวกับไทยโดยรวม มีใจความสมดุล และเป็นบวกกับไทยในลักษณะเดียวกันกับข้อมติ การประชุมครั้งที่ สี่สิบ ณ กรุงโกนากรี ประเทศกินี คือ หนึ่ง โอ ไอ ซี ชื่นชมความพยายามของรัฐบาลไทยในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ โดยเรียกร้องการส่งเสริมอัตลักษณ์ของชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนใต้ สอง โอ ไอ ซี สนับสนุนการพูดคุยสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยกับ บี อาร์ เอ็น และให้ทุกกลุ่มทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม แต่มิได้ระบุว่า โอ ไอ ซี ต้องการเข้าร่วมในการพูดคุย และ สาม เรียกร้องให้รัฐบาลไทยเดินหน้าแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ต่อไป ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้ทราบถึงความสำคัญการประชุมดังนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่า องค์การความร่วมมืออิสลาม เป็นองค์การที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมุสลิม ประกอบด้วยสมาชิก ห้าสิบเจ็ด รัฐ ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นองค์การความร่วมมือที่เป็นปึกแผ่นของประชาชาติมุสลิม เพื่อให้ประชาชนสามารถยืนหยัดได้อย่างมีศักดิ์ศรี ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน ได้จัดการประชุมขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ผลการประชุม โอ ไอ ซี ได้ชื่นชมความพยายามของรัฐบาลไทยในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ ตามแนวทางสันติ และการพูดคุยเพื่อให้เกิดสันติสุขอย่างถาวร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอให้พี่น้องประชาชนเห็นถึงพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุรุนแรง ว่าในขณะที่องค์การความร่วมมืออิสลาม ได้สนับสนุนแนวทางแก้ปัญหาของรัฐบาลไทย แต่ผู้ก่อเหตุรุนแรง ได้พยายามก่อเหตุสร้างสถานการณ์ เพื่อนำเอาความแตกต่างทางศาสนามาเป็นเงื่อนไข ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมพหุวัฒนธรรม เช่น กรณีก่อเหตุสร้างสถานการณ์สังหารผู้นำ หรือตัวแทนศาสนาทั้งศาสนาพุทธและอิสลามที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์ ฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตก็อ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้กระทำ ถึงแม้แต่ในเร็วๆนี้ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีคนร้ายใช้อาวุธปืนสงครามกราดยิงมัสยิดนูรุดดีน บ้านท่าม่วง ตำบลปะนาเระ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี เป็นเหตุให้ผู้ที่กำลังจะปฏิบัติกิจทางศาสนาเสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บหนึ่งคน ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นเดือนที่บริสุทธิ์ และเดือนแห่งการกระทำความดี โดยหวังเพียงการสร้างความหวาดระแวงและความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคม ด้วยความพยายามที่ทำให้เชื่อว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐดังนั้น จึงขอเรียกร้องให้พี่น้องทุกคน อย่าหลงเชื่อ และร่วมประณามกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงดังกล่าว เพื่อความสงบสุขในพื้นที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า จึงขอความร่วมมือองค์กรภาคประชาสังคม องค์กรพัฒนาเอกชน องค์กรสิทธิมนุษยชน สื่อมวลชน นิสิต นักศึกษา ช่วยจัดกิจกรรมเสริมสร้างความเข้าใจ สร้างความสมานฉันท์ปรองดองให้เกิดแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ เพื่อให้เกิดบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลความปลอดภัย และความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขอให้พี่น้องประชาชนเห็นถึงความพยายามของเจ้าหน้าที่รัฐ ในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งความพยายามที่จะให้องค์การมุสลิมโลก ซึ่งเป็นที่ยอมรับของพี่น้องมุสลิม ได้เข้าใจในบทบาทหน้าที่ และความพยายามแก้ปัญหาของไทยในแนวทางสันติ รวมทั้งขอเชิญชวนให้พี่น้องมุสลิมทุกคน หันหน้ามาร่วมมือ ร่วมใจ และอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมอย่างสันติสุข ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดสันติภาพและสันติสุข แก่มวลมนุษยชาติ ตามหลักศาสนาอิสลาม ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า